ก็จะมีเจ้าหน้าที่ในชุดของชุมชนยั่งยืนนะครับ มาพบปะพ่อแม่พี่น้องอยู่ตลอดนะครับ รวมทั้งนำผู้เสพผู้ป่วยนะครับ เข้าสู่กระบวนการ ของ สาธารณสุขนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น
นอกเครื่องแบบ
การกิจกรรมก็อยู่ที่รพสตนะครับแม่เจดีที่หน้าโรงพักนะครับ ก็จะมีการตรวจ ปัสสาวะนะครับ ทุกๆอาทิตย์นะครับ รวมทั้งมีกิจกรรมนะครับให้ ผู้ป่วยได้ทำนะครับบอกว่ากันจะเป็นในเรื่องของ การกีฬานะครับ และเรื่องอื่นๆนะครับ ตลอดจนถึง สนับสนุนนะครับ การมีอาชีพนะครับเราก็จะได้เชิญพัฒนาชุมชนนะครับของอำเภอนะครับ เปิ้ลมาสอนนะครับ ในเรื่องของการประกอบอาชีพในหลากหลาย สาขานะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ ไว้วางใจได้นะครับ ว่าโครงการนี้นะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับหมู่บ้านเฮาเนาะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันการแพร่ระบาดของยาเสพติดน่ะมันเยอะนะครับมันเยอะเจ้าที่ตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ในการปราบปรามนะครับ เพราะว่า เปิ้นฮ้องว่า มันมีมาตลอดนะครับ แหล่งผลิตมันเนี่ยมันอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง เขาก็บ่เอ่ยถึงเปิ้นนะครับ เพื่อนบ้านเจียงไฮ้เขาเนี่ยเป็นแหล่ง เปิ้นฮ้องว่าต้นทางนะครับ ต้นทางของ การลำเลียงยาเสพติดฉะนั้นนะครับ ก็ต้องขอ วอนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับป้าอุ้ยแม่อุ้ยนะครับ ช่วยกันนะครับ บอกลูกบอกหลานนะครับว่า บดีข้องเกี่ยวนะครับกับยาเสพติดนะครับ เพื่อ อนาคตของ ละอ่อนเองนะครับ แล้วก็เพื่อความผาสุกนะครับ ในหมู่บ้านของเรานะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็คงรบกวนเวลาประเมินนะครับ เดี๋ยวท่านนายอำเภอมาเปิดนะครับ แล้วก็เราก็จะมีวิธีการในการสแกนนะครับ หา ผู้ ในหมู่บ้านนะครับเราก็จะมีเปิ้นฮ้องว่าซองผ้าป่านะครับ แจกให้พ่อแม่พี่น้องก็เขียนนะครับ อันนี้เขาจะเก็บเป็นความลับนะครับเราไม่ได้เปิดที่นี่เราก็จะไปทำบัญชีอยู่ที่โรงพักนะครับว่า ท่านใดนะครับที่มี พฤติกรรมนะครับ เกี่ยวข้องกับยาเสพติด อันนั้นเราก็ จะได้เชิญตัวนะครับ มาเข้าสู่กระบวนการ ในเรื่องของ การบำบัดนะครับ ในเรื่องของชุมชนยั่งยืนนะครับ เพื่อคืนนะครับลูกคืนหลานนะครับ อีป่ออีแม่นะครับ คือสบายใจนะครับ มันอาจจะมาหมดนะครับ ในเรื่องยาเสพติด ผมก็บอกไว้เลยนะครับ ว่าอาจจะมาหมดไป 100% นะครับ แต่นะครับ โครงการนี้นะครับก็ เปิ้นฮ้องว่าเป็นรากฐานนะครับ แห่งความแข็งแรงของชุมชนนะครับ ของหมู่บ้านของเขานะครับ เพื่อความเจริญก้าวหน้า เพราะว่าเด็กละอ่อนหมู่เนี้ยต่อไปนะครับหมู่เฮาก็เปิ้นฮ้องว่าก็จะเท่าจะแก่กันไปนะครับ ก็จะมีละอ่อนนะครับที่มา